ตลาดก็ไม่รู้จะทำไงนะเพราะว่า เขาเข้ามาถูกหลักเกณฑ์ตลาดมีหน้าที่ให้เขาเอาเข้ามาเทรดอ่ะ ใช่ไหมฮะ ตลาดก็ไม่รู้จะคือเขาผ่านมาแล้วอ่ะเขาไฟลิ่งผ่านแล้วก็ผ่านกระบวนการมาถูกต้องทั้งหมดนะฮะ แต่ถ้าใช่วิเคราะห์ว่าทำไมเป็นแบบเนี้ย ถ้ามองในแง่ การทำงานของตลาดเนี่ยก็คือ เมื่อมีคน นะครับ นำหุ้นเนี่ยที่มันเข้าตามหลักเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์ในแง่ของทั้งพื้นฐานนะฮะ ทั้งการ กฎเกณฑ์ของตลาดทั้งหมดนะฮะทั้งขนาดทั้งกำไรเลยเนี่ยนะครับ เข้ามาเนี่ยตลาดก็ต้องรับ แต่เนื่องจากว่าถ้าเราสังเกตดูหุ้นที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นหุ้นโลกเก่าหมดนะฮะ มันเป็นหุ้นที่ไม่ได้อยู่ในโลกแห่งอนาคตนะครับไอ้หุ้นที่อยู่แล้วเนี่ยที่ไม่ใช่โลกไอ้หุ้นโลกแห่งอนาคตนะมันก็ยังไม่รอดนะฮะ แต่ก็ยังเอาเข้ามาอีกมองในแง่นี้ก็มองในแง่ดีว่าตลาดก็เป็นกลไกทำงานไปตามระบบแต่มันสะท้อนนะฮะ มันสะท้อนว่าประเทศเราไม่มีการสร้างธุรกิจใหม่ๆนะฮะ มองในแง่ลบก็คือว่า คนที่ก็เห็นเขาบอกประเทศไทยมีเฉพาะหุ้นพวกนี้เหรอไม่มีอะไรใหม่ๆเลยเหรอ มันก็จะทำให้คนไม่น่าสนใจไปเรื่อยๆนะครับ ว่าไปแล้วก็เขาก็ไม่ได้มาบังคับให้เราซื้อนะรายย่อยไม่ได้บังคับให้เราเล่นนะฮะ โดยเราอาจจะติดยึดอยู่กับ หุ้น IPO หุ้น IPO กำไรแต่หุ้น IPO เนี่ย ที่เข้ามาแล้วกำไรเนี่ยนะมันน้อยตัวมากใน5ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่เข้ามาก็จะมีชะตากรรมเหมือนกันนะฮะ คือลงอย่างเดียวแล้วไม่ขึ้นอีกเลยต่างกับหุ้นที่เป็นหุ้นลักษณะนี้ที่เป็น IPO ในอเมริกานะครับที่เป็นหุ้นที่เป็นสตาร์ทอัพที่เข้ามา ในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอย่าง Oklo นะฮะ SMR นะครับหรือหุ้นที่ เกี่ยวกับ Quantum Computing นะครับ RGTI พวกนี้ก็เป็นหุ้นที่เข้ามาลักษณะแล้วก็ลงเหมือนกันนะคุณอีก ก็ลงเหมือนกันแต่สุดท้ายตัวนี้ขึ้นทำ new high หมดเลยนะครับ มันแต่ถ้าเราดูว่าทำไมไอ้ตัวของ ไอ้พลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กเนี่ยนะครับ กับตัวควอนตัมเนี่ย เข้าตลาดมาได้เพราะอะไร เพราะว่ามันมีอนาคตทั้งที่เข้ามาแล้ว 4-5 ปีก็ยังไม่มีกำไรนะฮะแต่มันมีอนาคตว่าควอนตัมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นจริงเป็นธุรกิจจริง หรือในอเมริกาเนี่ย ทำไมเขาต้องทำธุรกิจโรงงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กเพราะว่า อเมริกาไม่ ยังไม่ได้อนุญาตให้ใครทำ โรงงานนิวเคลียร์นะครับ ต้องเพราะนั้นแต่โรงงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กอะเป็นไปได้นะเป็นไปได้ที่อเมริกาจะยอมให้ทำนะ หรือธุรกิจหลายๆอย่างที่เข้ามาบางหุ้นบางตัวนะคุณอีก ในกลุ่มไอ้ พวกที่เป็นพวกไบโอติกทั้งหลายแหล่ไบโอเทคเนี่ย เข้ามา5ปี10ปีบางที ก็ยังไม่สามารถ ค้นยาอะไรของตัวเองเจอนะฮะ แต่ก็ยังอยู่แล้วก็บางตัวก็ขึ้นอยู่เมื่อมีผลงานออกมาชิ้นแรกนะฮะ นะครับ เป็นยาประเภทที่เฉพาะเจาะจงของการใช้กับโรครักษายากนะฮะก็สามารถที่จะกลับขึ้นมาได้นะฮะแสดงว่า หุ้นในอเมริกาที่เขาเข้ามาตอนสตาร์ทอัพเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะเข้าได้เมื่อเขาเป็นธุรกิจแห่งอนาคต ที่มีนวัตกรรมนะฮะมีเทคโนโลยีแต่บ้านเรามันเป็นหุ้นอย่างที่เข้ามาวันนี้หุ้นน้ำมันปาล์มอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่รู้ว่าเข้ามาแล้วทำไมเข้ามาแพงขนาดนี้ใช่ไหมเพราะธุรกิจน้ำมันปาล์มเป็นธุรกิจอะไรอ่ะมัน commodity ไงใช่ไหม นะครับ หรือที่เข้ามาก่อนหน้านั้นก็เป็นธุรกิจก็ส่งมาให้นะพี่ก็ไม่ได้สนใจเลยนะเพราะรู้ว่า มันไม่ใช่อ่ะนะครับ มองอีกแง่มุมหนึ่งก็คือว่าถ้านักลงทุนที่เสียหายก็จะมองว่า อันนี้หลอกเราหรือเปล่ามาหลอกหากินกันหรือเปล่านะฮะแต่พี่ไม่อยากมองโลกอะไรในแง่ร้ายอีกแล้วนะฮะเพราะเราพูดไปเยอะมากนะครับ ถ้าจะมองแบบนั้นก็บอกว่ามันมีขบวนการหากินกันแหละนะฮะจากไอ้ขบวนการเอาหุ้นไม่ดีเข้าตลาดนะครับ ซึ่งประเด็นก็อยู่ที่กฎเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะครับว่าถ้าคุณต้องการให้ภาพพจน์ของตลาดหุ้นไทยมันดีขึ้นในแนวของนักลงทุนไทยเนี่ย นะครับ เราควรจะทำยังไง เราควรจะตั้งกฎเกณฑ์ใหม่ไหมฮะว่าหุ้นที่จะเข้าเนี่ยต้องเป็นหุ้นที่มี innovation นะครับเป็นหุ้นที่มีอนาคตไม่ใช่ว่าเอาหุ้นที่ sunset แล้วมาเข้าตลาดแบบเนี้ย ถ้าจะถามพี่นะครับพูดแบบภาษาที่แบบ เป็นกลางหน่อยนะครับแล้วก็ ต้องการให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือนะฮะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยมัน จะทำให้คนเนี่ย เปลี่ยนไหมฮะก็จะต้องไปเอาหุ้นที่มันมีนวัตกรรมมาเข้าตลาดนะฮะแต่หุ้นที่มันไม่มีอ่ะก็เข้ามามันก็เป็นภาระใช่ไหมฮะมันก็ไม่โตนะฮะแล้วหลายบริษัทก็ เอาเข้ามาขายทิ้งส่วนใหญ่ กว่า 90% เอาเข้ามาขายทิ้ง พอยิ่งทำแบบนี้มันก็ยิ่งทำให้ ความเชื่อมั่นเนี่ยคือความเชื่อมั่นของตลาดหุ้นเนี่ยมันต้องอยู่กับคนในประเทศนะคุณอีก มันไม่ใช่อยู่กับต่างชาตินะครับ ต่างชาติเนี่ยเขามาที่เราแต่ละครั้งเนี่ย เขาต้องมาหาประโยชน์อ่ะอย่างรอบที่แล้วเขาเข้ามาประมาณ 200,000 ล้านออกไปตอนเนี้ย1,150,000 ล้านล้านเนี่ยเขาขายไปเนื้อกำไรเลยนะฮะ เยอะมากจากเราอะนะครับกำไรไป 800,000 ล้านนะฮะ ในช่วงประมาณ20ปีกับเงินลงทุนของเขาที่เขาเอาเข้ามาเนี่ยไม่ได้เยอะมากประมาณ 200,000 ล้านนะฮะ แต่เกิดจากอะไรก็เกิดจากความเชื่อตอนนั้นที่เรามีธุรกิจที่มันทำเงินได้ปิโตรเคมีอะไรพวกนี้นะครับ หรือธุรกิจน้ำมันนะฮะ หรือธุรกิจธนาคารพาณิชย์นะฮะ แต่สุดท้ายอ่ะหรือว่าสื่อสารนะสุดท้ายเขาก็ออกไปอยู่ดีนะครับแต่หุ้นเนี่ยมันก็ยัง มี value ของมันอยู่นะครับ คือ พี่คิดอย่างนี้แล้วกันว่าเวลาเราเป็นนักลงทุนนะครับเวลาหุ้นเข้ามาเราแค่ดูว่าหุ้นเนี่ยเป็นหุ้นสมัยเก่าโลกเก่าโลกใหม่ถ้าเป็น โลก หุ้นโลกเก่าอ่ะนะฮะเราก็อย่าไปซื้ออย่าไปเล่นนะฮะหรือหุ้นที่มันเป็นหุ้นโลกใหม่แต่มันก็แค่รับเหมาก่อสร้างอ่ะคือรับเหมาติดตั้งระบบ IT นู่นนี่นั่นน่ะมันเหมือนเป็นโลกใหม่นะฮะหรือเป็นบริษัทที่ขายแกดเจิตขายเครื่องอะไรเกี่ยวกับนะฮะขายโทรศัพท์ไอโฟนอะไรพวกนี้นะมัน ไม่มี innovation อะไรอ่ะมันก็เป็นประเภทแบบว่าซื้อมาขายไป นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายพวกนี้มันไม่มี value อ่ะมันไม่มีแล้วมันเยอะอ่ะมันเยอะมันเพียงพอหรือยังนะฮะ ที่เราจะยุติ ความไม่มีคุณภาพของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ย
ตอนที่ผมเข้าตลาดมาครั้งแรกด้วยระยะเวลาสั้นๆไม่ถึง1ปีผมไม่รอด แล้วกำแพงนั้นพอมันเจอปุ๊บมันรู้สึกว่ามันถล่ม ความมั่นใจตัวเองที่มันเคยมีเยอะๆมันถล่มไป เกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่าตลาดหุ้นไทย ถ้าสำหรับมือใหม่เราต้องเข้าใจก่อนว่ากฎของเกมนี้มันมีอะไรบ้าง มันไม่ใช่แค่ว่าซื้อ แล้วก็ขายนั่นคือแค่หนึ่งกระบวนการในการตัดสินใจ เมื่อเราเข้าใจเราก็จะเลือกเล่นเกมที่เราถนัดไม่ใช่เล่นทุกเกม
หนังสือหุ้นไทย เป็นหนังสือเล่มแรกของพี่เบียร์วนนท์วรรณป้านที่เริ่มต้นจากชีวิตติดลบ สู่สุดยอดเทรดเดอร์ชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
ไอ้ประเด็นได้ทุกรูปแบบอีกประเด็นหนึ่งแต่ผมเสียหายมาทุกรูปแบบผมอยากให้เพื่อนเรียนรู้ในมุมมองของความผิดพลาดที่ผมเจอที่ผมเล่าให้ฟังที่ผมอธิบายลงไปสิ่งที่ผมชนะไม่ได้เป็นสิ่งที่มันซับซ้อนไม่ได้เป็นสิ่งที่รู้สึกยากเกินไปที่เราจะทำไม่ได้ สิ่งทุกอย่างที่บันทึกลงไปในนี้คือความรู้ทุกอย่างที่ผมมีจริงๆมันอยู่ในเล่มนี้หมดแล้ว
สั่งซื้อหนังสือหุ้นไทยได้แล้วตั้งแต่วันนี้ตามลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นคำบรรยายใต้คลิปทั้ง Facebook และ YouTube ของช่องถามอีก หนังสือที่ถ่ายทอดประสบการณ์จริงเพื่อให้เพื่อนๆนั้นอยู่รอดและชนะในตลาดหุ้นไทย
ผมคิดว่าเหมาะกับทุกคนที่กำลังจะเทรดหรือลงทุนในหุ้นไทยอย่างน้อยประสบการณ์ที่ผมเจอในหุ้นไทยมันจะช่วยทำให้บาดเจ็บน้อยลงเมื่อวันหนึ่งเราเริ่มมีความรู้มันจะเปลี่ยนเป็นชนะตลาดคุณอาจจะชนะตลาดด้วยกระดาษแผ่นเดียวในหนึ่งบทก็ได้